ที่ทำให้ คนแห่เข้ามายังประเทศไทยประกอบกับประเทศไทยก็เป็นสยามเมืองยิ้ม นะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาโควิดได้ดีจากยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย สิ่งที่ตามมาทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับจากต่างประเทศจนสนามบินต่างๆแน่นขนาดเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องจับตามองความขัดแย้งของสหรัฐอเมริการัสเซียเป็นประเด็นสำคัญและความเดือดร้อน ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานทั่วโลก ตอนนี้ราคาน้ำมันก็ลงทองคำขยับขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจากแรงช้อนซื้อ ราคาน้ำมันขยับลงนะครับทองคำฟื้นตัวจากข้อมูลการ บวกทางเศรษฐกิจที่ก่อความกังวลว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติม นะครับขณะที่ Wall Street ปิดบวกเล็กน้อยตามแรงช้อนซื้อของนักลงทุนนะถ้าเฟดขึ้น อัตราดอกเบี้ยนั้นก็หมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังคงย่ำแย่อยู่ ในขณะที่จีนเซ็งโดนด่าฟรี นะครับถกเถียงกันเองไม่ค่อยมั่นใจโควิดหลุดออกจากแลบอู่ฮั่น จีนปฏิเสธคำกล่าวอ้างว่าโควิด -19 นะครับมีสาเหตุมาจากการรั่วไหลออกจากห้องปฏิบัติการของปักกิ่งตามหลังสื่อมวลชนตะวันตก นะครับรายงานกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาสรุปว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดว่ากรณีนี้ จะเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดโควิด -19 ทั้งที่ทางทำเนียบขาวและประชาคมข่าวกรองของอเมริกันนั้นยังไม่มีการฟันธง อย่างเป็นทางการในเรื่องนี้ แต่ในฮ่องกง ก็เลิกบังคับสวมหน้ากาก อนามัยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ทางการฮ่องกงประกาศยกเลิก สวมหน้ากากอนามัยโดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและภาคธุรกิจรวมถึงประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง หลังจากที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมโควิด -19 นะฮะนานถึงเวลา 3 ปี เต็มๆนะครับเลยทีเดียว ในขณะที่ สามีชาวจีนนะแจ้งตำรวจนึกว่าภรรยานะฮะเป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์แต่ปรากฏว่า ภรรยาคือเป็นตัวบงการใหญ่ นะฮะเป็นมิจฉาชีพด้วย ผู้หญิงรายหนึ่งในจีนถูกจับได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุฉ้อโกงเงิน 8 ล้านหยวนหรือ 40 ล้านบาท จากบัตรเครดิตกว่า 300 ใบเกี่ยวข้องกับเหยื่อ 28 คน กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังฉาวโฉ่ไปทั่วประเทศในชั่วพริบตา หลังมีการเผยแพร่รายละเอียดนะครับไปในการปฏิบัติการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ รายงานของเว็บไซต์ Star Video สื่อมวลชนของจีนระบุว่า สตรีแซ่หลีนะครับรายนี้มาจากมณฑลเสฉวนทางตะวันตก เฉียงใต้นะครับของจีนเพิ่งถูก จับได้หลังจากสามีเธอเข้าใจว่าเธอเป็นเหยื่อนะครับล่อลวงทางออนไลน์ ตอนที่พบรายการการเงินบัตรเครดิตต่างๆนานาที่เกี่ยวกับธุรกิจการเงินจำนวนมากอย่างไรก็ตามกลับกลายเป็นว่าแท้ที่จริงแล้วภรรยาคือผู้ร้ายในการก่อเหตุฉ้อโกง อันเป็นหางว่าว ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2016 ที่ผ่านมา คดีดังกล่าวยังคงอยู่ระหว่างการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่หลีรับปากกับคนหลายคนว่า จะได้รับดอกเบี้ยราคาอัตราสูงโดยนะครับพวกเขาต้อง ใจมอบรางวัลนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับบัตรเครดิตและเดบิตให้เธอจากนั้นก็ได้ใช้ข้อมูลที่ได้มาไป จ่ายสนองวิถีชีวิตและการเดินทางที่หรูหราฟุ่มเฟือยนะครับของตัวเอง ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเงียบกริบฮังการีกระทุ้ง นะครับ UN อย่านิ่งเฉย จากเหตุการณ์ลอบสังหารท่อ ขอไปฮะ จากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดท่อก๊าซนอร์ดสตรีมของรัสเซีย สหประชาชาติ ควรมอบกรอบการทำงาน สำหรับการสืบสวนโจมตีท่อลำเลียงก๊าซนอร์ดสตรีมเมื่อปีที่แล้วจากคำแนะนำของปีเตอร์นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการีพร้อมเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเรื่องอื้อฉาว และทางบูดาเปสต์ต้องดำเนินการอธิบายอย่างละเอียด นะครับ ซียาโทระบุว่าบูดาเปสต์สนับสนุนการสอบสวนอย่างครอบคลุมเจาะลึกเป็นรูปร่างโดยละเอียดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นฮังการีอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำและทำไปทำไมทำให้ฮังการีต้องมาซื้อพลังงานในราคาสูง ในขณะที่ จะงานเข้าไหมฮะปรากฏว่าสื่อสหรัฐอเมริกา ตีข่าวคนรัสเซียแห่หนีสงครามมายังประเทศไทย นะครับเล็งตั้งรกรากถาวรบางส่วน ลอบทำงาน สำนักข่าว Voice of American นะครับรายงานว่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียกำลังหลบหนีสงครามในยูเครนมายังประเทศไทยหรือไม่ก็เล็งย้ายมาพักอาศัยถาวรเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเกณฑ์ทหาร Voice America ระบุว่าประเทศไทยกลายเป็นแหล่งหลบภัยของผู้มาเยือนจากรัสเซีย ซึ่งกำลังหาทางหลบหนีสงครามของมอสโกในยูเครน ที่เวลานี้ยืดเยื้อมายาวนาน 2 ปีนะครับ Voice of America อ้างอิงถึงข้อมูลของรัฐบาลว่านับตั้งแต่ไทยเปิดพรมแดนเต็มรูปแบบ ยกเลิกข้อจำกัดสถานการณ์โควิด -19 เมื่อเดือนตุลาคมนักเดินทางของรัสเซีย กลายเป็นกลุ่ม ผู้มาเยือนนะครับที่ใหญ่ที่สุด ท่ามกลางความทุกข์ทางเศรษฐกิจในรัสเซีย คำสั่งเกณฑ์ทหารของกองหนุนสืบเนื่องมาจากสงครามในยูเครน นะฮะซึ่งก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็แห่เข้ามาเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ทุนจีนก็เจอสกัดนะปรากฏว่าซูเปอร์มาร์เก็ตในจีน นะครับในเคนยาต้องปิดเป็นการชั่วคราว นะครับหลังผู้นำท้องถิ่นโวย ขายตัดราคาสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ตของจีนที่เพิ่งเปิด ใน กรุง ไนโรบีของเคนยาต้องปิดตัวเองเป็นการชั่วคราว หลังผู้ค้าท้องถิ่นร้องเรียนว่าถูกกลุ่มทุนจีนเข้าไปขายของตัดราคาอาจทำให้ธุรกิจชาวเคนยานั้นไม่สามารถจะ อยู่ได้ ในส่วนของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับ ก็อ้างว่าสหรัฐอเมริกามีแผนนำสารพิษ นะครับมาใช้กระพือสงครามในยูเครน กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่า สหรัฐอเมริกานะครับกำลังมีแผนนำสารพิษบางอย่างมาใช้เพื่อยั่วยุให้สถานการณ์สู้รบในยูเครนทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น นะครับทางกระทรวงได้อ้างคำพูดของจอห์น ซันวิลแวร์อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำรัสเซีย ซึ่งเคยกล่าวบนเวทีเสวนาว่ากองทัพรัสเซียกำลังเริ่มใช้อาวุธเคมีในพื้นที่ มีปฏิบัติการพิเศษทางทหารนายพลรัสเซียผู้นี้อ้างว่าสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มจะใช้สารพิษ ซึ่งก่อให้เกิดโรคจิตฉับพลันและประสาทหลอนและอ้างว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ข้อมูลเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติขนกล่องเหล็กจำนวน 16 กล่อง โดยครึ่งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ระบุเป็นสารเคมีอันตรายมีสัญลักษณ์เขียน BZ พร้อมกับเส้นสีแดง 2 เส้นขึ้นรถไฟไปยังเมืองคลามาสนะครับของยูเครนเพื่อเตรียมจะทำการ ยั่วยุนะครับอย่างเป็นทางการ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ขีดเส้นตายที่จะมีการยกเลิก TikTok อย่างเป็นทางการ ทางการสหรัฐอเมริกาขีดเส้นใต้ให้ทุกหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาลบแอปพลิเคชัน TikTok ของจีน ออกจากมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นของรัฐบาลหลังสภาสูงโหวตเห็นชอบนะครับผ่านกฎหมายเมื่อปลายปี 2565 นะครับโดยให้เวลาแก่หน่วยงานรัฐบาลต่างๆลบแอปพลิเคชัน TikTok นะครับซึ่งเป็นวิดีโอสั้นของจีนภายใน 30 วัน หลังจากที่วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาลงคะแนนเห็นชอบผ่านกฎหมายแบน TikTok บนมือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของรัฐบาล ในปลายธันวาคม 2565 <coughs> เนื่องจากกังวลเรื่องของความปลอดภัยด้านข้อมูล นะครับที่เกิดขึ้น โดยรัฐบาลแคนาดาก็ได้ประกาศว่าจะแบน TikTok สั่งลบแอปพลิเคชันสุดฮิตนี้ออกจาก อุปกรณ์แอปพลิเคชันทุกชิ้นของรัฐบาลแคนาดาด้วยเช่นกัน ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์ในยูเครนนะซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานว่า สหรัฐอเมริกาก็พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อยื้อสถานการณ์ สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียให้ยาวนานที่สุดนะครับทางรัสเซียก็แฉ นะครับว่าจะมีการใช้สารพิษ ในการยั่วยุ นะครับเพื่อให้สงครามนั้นปะทุรุนแรงมากขึ้นซึ่งถ้าสถานการณ์ปะทุรุนแรงมากขึ้นย่อมมีการใช้อาวุธมากขึ้นเมื่อใช้อาวุธมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือสหรัฐอเมริกาก็ได้ขายอาวุธเพิ่มมากขึ้น ที่ผ่านมานะครับในปีที่แล้วสหรัฐอเมริกาขายอาวุธเพิ่มขึ้นได้ถึง 46% นะครับแต่เรื่องปัญหาของท่อก๊าซนอร์ทสตรีมที่มีการถูกก่อวินาศกรรม ส่งผลทำให้ก๊าซที่จะมุ่งหน้า ไปยัง ยุโรปนะครับก็ปรากฏว่าถูกสกัดนะครับส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาได้ขายก๊าซนะครับเพิ่มมากขึ้นหลังจากท่อก๊าซ ราคาถูกซึ่งเป็นก๊าซราคาถูกที่รัสเซีย ส่งขายให้กับฝั่งสหภาพยุโรปแต่จนถึงขณะนี้จากผลพวงของสงครามยูเครนส่งผลทำให้รัสเซียถูกคว่ำบาตรมากกว่า 10 ครั้งการคว่ำบาตรดังกล่าวกลับส่งผลกับฝั่งของสหภาพยุโรปหนัก มากยิ่งขึ้นสภาวะเศรษฐกิจเราเห็นได้ชัดเจนฮะเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อนั่นสะท้อนให้เห็นว่า เกมที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่ตอนนี้ยังคงไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจ Voice America นะครับ ได้รายงานว่าคนรัสเซียกำลังแห่เดินทางมายังประเทศไทย การแห่เดินทางมายังประเทศไทยสาเหตุหลักๆเพราะต้องการหนีการเกณฑ์ทหารที่สำคัญไปมากกว่านั้นต้องการจะหนี ปัญหาสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานมากว่า1ปีนะครับการยืดเยื้อยาวนานเรื่องของสงคราม มา1ปีนั้น สื่อของสหรัฐอเมริกาอย่าง Voice of America เชื่อว่าคนรัสเซียจะมาทำการปักหลัก นะปักฐาน อยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะ นะครับพื้นที่ชายทะเล นะฮะทำให้ไม่ต้องแปลกใจฮะอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดในเชิงงานสังเคราะห์ยิ่งสงครามยาวนานเท่าไหร่ ยิ่งส่งผลทำให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์มากขึ้นนะเพราะประเทศไทยตอนนี้กลับกลายเป็นที่พักพิงเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของนักท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับกลับ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวฝั่งสหภาพยุโรป คนรัสเซีย นะคนจีน คนสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปทั้งหมดนะ ต่างกลัวภัยสงครามประกอบกับ พลังงานที่มีราคาพุ่งสูงขึ้นทำให้คนฝั่งสหภาพยุโรปแห่มายังประเทศไทยเพราะมูลค่าของเงิน นะยกตัวอย่างเช่นเงินสหรัฐอเมริกา1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตอนนี้แข็งค่า ถึง35บาทก็เท่ากับ35เท่าทำให้เขามีเงินแค่1เหรียญ ในประเทศของเขาเอามาใช้ในประเทศไทยมีมูลค่าถึง35เท่าเลยทีเดียว นี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ คนแห่เข้ามายังประเทศไทยประกอบกับประเทศไทยก็เป็นสยามเมืองยิ้ม นะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาโควิดได้ดีจากยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย สิ่งที่ตามมาทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับจากต่างประเทศจนสนามบินต่างๆแน่นขนาดเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระ เจริญ